วันนี้มีชิ้นงาน2ชิ้นนี้มาให้ดู ทำไมยิ่งพ่นชิ้นนี้ยิ่งสวย ทำไมยิ่งพ่นชิ้นนี้ยิ่งเป็นเหมือนเปลือกส้ม เนี่ยเห็นไหมคะ ชัดๆแบบนี้เลย มีคำตอบ สวัสดีค่ะทุกคนจาก resinsj นะคะ วันนี้มีชิ้นงาน 2 ชิ้นนี้มาให้ดู 2 ชิ้นนี้คืองาน Vacuum Infusion นะคะ ดูจากข้างหลังเนี่ยน้องบางๆ บางๆ แล้วแบบ เคาะแล้วไม่เหมือนพลาสติกอะค่ะ เหมือนแบบอะไรที่แกร่งๆเงี้ยค่ะ นี่คือ Vacuum Infusion Carbon Fiber ค่ะ ตอนนี้เนี่ย2ชิ้นนี้ทำด้วยวิธีการเดียวกันใช้วัสดุเดียวกัน สิ่งที่แตกต่างกันคืออะไร มีอย่างเดียวเองอะค่ะ สิ่งที่แตกต่างกันนั้นเนี่ยสำคัญมากกับขั้นตอนการเก็บงานนะคะ เรามาดู2ชิ้นนี้ความแตกต่างของผิว เห็นไหมคะ ผิว2ชิ้นนี้นี่คือผ่านการทำความสะอาดแล้วก็พ่นแลกเกอร์มาแล้ว เป็นแลกเกอร์ 2K นะคะ 3 รอบ ทำไมยิ่งพ่นชิ้นนี้ยิ่งสวย ทำไมยิ่งพ่นชิ้นนี้ยิ่งเป็นเหมือนเปลือกส้ม เนี่ยเห็นไหมคะ ชัดๆแบบนี้เลย มีคำตอบ ซึ่งก็คือการใช้ตาดาวแว็กซ์น้ำใสตัวนี้นะคะ เราใช้แว็กซ์น้ำใสตัวนี้เนี่ยเพื่อการถอดแบบในงาน Vacuum Infusion ปกติก่อนหน้านี้เวลางานไฟเบอร์กลาสเราจะใช้แว็กซ์โมลิลิสที่มันเป็นขี้ผึ้ง แต่มันจะเจอปัญหาตอนเราเก็บงาน ตอนเราพ่นแลกเกอร์ มันจะ ต้องถมแลกเกอร์ให้เต็มแล้วค่อยมาขัด มันวุ่นวายกว่าการที่ไม่ต้องมีขั้นตอนนี้ค่ะสำหรับคนที่จะเอางานไปเก็บผิวต่อด้วยแลกเกอร์ การทำความสะอาดเนี่ยมันจะทำง่ายเลย ผิวพ่นแลกเกอร์3รอบ อันนี้ยังไม่ได้ขัดเก็บอีกทีนะคะ อันนี้พ่นแลกเกอร์3รอบก็ได้ผิวแบบนี้แล้ว ส่วนชิ้นนี้พ่นแลกเกอร์3รอบเหมือนกัน แต่ได้ผิวเป็นแบบนี้ เหตุผลเดียวเลย เพราะว่าเราเลือกใช้แว็กซ์โมลิลิสผิดประเภทนั่นเอง ฝากอีกไอเดียวิธีการทำงานง่ายๆจาก resinsj ค่ะ นึกอะไรไม่ออกบอก SJ